สร้อยคอเซรามิกที่เห็นอยู่นี้เป็น otop ขึ้นชื่อของจังหวัดลำปาง ที่มีลวดลายสวยงาม แปลกตา มีความเป็นเอกลักษณ์ทั้งวัสดุและดีไซน์ที่เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นถูกออกแบบและวาดลวดลายให้ไม่ซ้ำกัน ทำให้แต่ละชิ้นมีเพียงหนึ่งเดียวในโลก เป็นที่นิยมทั้งของชาวไทยและชาวต่างชาติ สามารถส่งออกไปยังต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ หรือโซนเอเชีย อย่างฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย บรูไน สิงคโปร์ และจีน สามารถสร้างรายได้ต่อปีนับล้านบาท นางณภัสโชติพฤกษ์ชูกุล ผู้ประกอบการสร้อยคอเซรามิกจังหวัดลำปางมองว่า ผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน คือผลิตภัณฑ์ประเภทเครื่องประดับตกแต่ง อย่างสร้อยคอต่างหู จึงปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ของเธอเองจากเดิมที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ประเภทจาน ตุ๊กตาออมสินหรือของชำร่วยที่ผลิตจากเซรามิกสำหรับการออกแบบลวดลายนั้นขึ้นอยู่กับการพบเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวในชีวิตประจำวัน หากชอบสิ่งใดก็จะนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ อย่างลายดอกไม้ลายกราฟิกที่ทำด้วยมือในทุกๆขั้นตอนการผลิต จึงทำให้แต่ละลวดลายที่วาดลงบนผลิตภัณฑ์นั้นไม่ซ้ำใครและมีเพียงชิ้นเดียวในโลก นอกจากนี้ยังสามารถวาดลวดลายตามความต้องการของลูกค้าอีกด้วย
แรงบันดาลใจเหรอ ก็ ก็แล้วแต่ว่าเราไปเจออะไรมาแล้วเราอยากทำอะไร หรือ หรือลูกค้า request มาเอง ลูกค้า พูดมาเองว่าอยากได้อะไร อยากได้อะไรแล้วก็ทำตามลูกค้าด้วย ทุกชิ้นเนี่ยวาดด้วยมือหมดเลย เพราะฉะนั้นก็จะก็จะไม่ซ้ำกันค่ะ
เมื่อพูดถึงกระบวนการผลิตนั้น นางณภัสมองว่าต้องใช้ความปราณีตในทุกขั้นตอน โดยเริ่มจากการนำดินเหนียวมาปั้น จากนั้นนำมาขึ้นรูป ตัดตกแต่งรูปแบบทีละตัว นำไปเผา แล้วจึงนำมาวาดลวดลาย เสร็จแล้วนำไปเคลือบ แล้วจึงนำไปเผารอบที่สอง ทำให้ทุกชิ้นงานที่ผลิตออกมาด้วยเทคนิคสีใต้เคลือบ มีความทนทาน สีไม่หลุดลอก ซึ่งทุกๆกระบวนการผลิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี อย่างการบำบัดน้ำเสียให้เป็นน้ำสะอาดก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ หรือการใช้สีสำหรับวาดลวดลายบนเซรามิกโดยเฉพาะ ซึ่งไม่มีสารแคดเมียม ตะกั่ว หรือสารที่เป็นอันตรายต่อผู้ที่สวมใส่
พี่มีระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบ ของรีไซเคิลของเสียออกมาชิ้นไหนรีไซเคิลได้ก็จะรีไซเคิลนะคะ แล้วก็ชิ้นไหนเสียเราก็จะดูตั้งแต่ทุกขั้นตอนชิ้นไหนไม่ดีอันไหนไม่ดีในขั้นตอนไหนให้เอาออกเลยอย่าให้ถึงขั้นตอนสุดท้าย แล้วชิ้นงานของพี่ก็ได้เอาไปตรวจกับแลบของศูนย์เครื่องเคลือบดินเผานะคะ ที่เป็นของส่วนราชการ ก็ผลแลบออกมาแล้วก็ทุกอย่างก็ no cadmium no lead ค่ะ ไม่มีสารพิษค่ะ
หากใครสนใจเครื่องประดับเซรามิกอย่างสร้อยคอต่างหู หรือผลิตภัณฑ์ otop ระดับ สามถึงห้า ดาวจากทั่วทุกภูมิภาค ก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหากันได้ภายในงาน otop ทู เอ อี ซี มรดกของแผ่นดินจากท้องถิ่นสู่สากล ได้ที่ตลาดคลองผดุงกรุงเกษม ข้างทำเนียบรัฐบาล ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้